ถามหากันเยอะใช่ไหมกับหัวเดี่ยว 4 Wheel แต่งออฟโรดแบบจัดให้เอาใจสายลุยกับ Toyota Hilux Revo คันนี้เป็นเครื่อง 2.8 รุ่น Entry ปี 2020 บอกก่อนเลขไมล์เพียงหลักหมื่นเท่านั้นได้หน้าหล่อๆนะคะ ใครที่สนใจวันนี้จองเพียง 999 บาทเท่านั้นนะคะ ไม่ต้องดาวน์ไม่ต้องค้ำประวัติดีจัดฟรีดาวน์รับคันนี้กลับบ้านไปเลยจ้า สวัสดีค่ะ และวันนี้ก็มาเจอน้องแป๊บอีกแล้วนะคะศูนย์รวมรถตอนเดียวที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้หรือว่ารถกระบะเสรีไทยรถสวย วันนี้น้องแป๊บจัดแจ่มๆมาให้เลยนะคะ เอาใจสายลุยสวนไหนก็เอาอยู่กับขวัญใจออฟโรดของเรานะคะคันนี้บอกก่อนเลยว่าเป็นรถเข้าใหม่นะคะเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆ เป็นโฉมหน้าหล่อๆแบบนี้เลยนะคะคันนี้ปี 2020 ได้หน้าหมูป่านะคะกระจังหน้าสีดำตัดกับสีตัวรถนะเป็นสีหายากเป็นสีเทาดำนานๆจะมีเข้ามาพร้อมกับโลโก้โตโยต้าขวัญใจโตโยต้าเอาอยู่แน่นอนสำหรับ รุ่นออฟโรดแต่งพร้อมลุยนะคะ คันนี้ก็ได้ในส่วนของไฟหน้านะคะกรอบไฟหน้าใสกิ๊กไม่มีรอยแตกรอยร้าวแต่อย่างใดนะคะ คันนี้บอกได้เลยว่าหล่อๆ เดี๋ยวปรุงแต่งอะไรมาให้บ้าง คันนี้นะคะก็แต่งหล่อมาเช่นเดียวกัน ได้ในส่วนของล้อแม็กนะคะออฟโรดแบบนี้เลยนะคะ เป็นลายใหม่ๆนะคะ เป็นยาง AT นะคะ รุ่นนี้ก็จะได้ปีใหม่นะคะสำหรับตัวยางของเราได้ปี 2024 ถือว่าได้ยางดอกหนาทั้ง 4 เส้น แม็กใหม่ยางใหม่จัดไปให้ คันนี้ก็มีคิ้วล้อตกแต่งมาให้ทั้ง 4 ล้อด้วยค่ะคุณลูกค้าค่ะ ไม่ต้องไปแต่งเพิ่ม คันนี้เครื่อง 2.8 นะคะ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง แล้วก็นี่เลยนะคะสำหรับคันนี้ก็มีคิ้วกันสาดตกแต่งมาให้เรียบร้อยแล้ว เบ้ามือจับกันรอยตรงนี้นะคะ ก็ปรุงแต่งมาให้เรียบร้อยแล้วด้วย เรียกได้ว่าคุ้มมากๆเลย ด้านล่างกันบ้างนะคะ คันนี้ได้ในส่วนของบันไดด้านข้างซ้ายขวาน้องแป๊บจัดมาให้ครบนะคะ เดี๋ยวมาดูความคงเดิมของตัวรถคันนี้นะคะ สวยเดิมหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาชมกันนะคะ ขออนุญาตดึงนิดนึงมันแข็งนิดนึงนะคะ นี่เลยเม็ดอาร์คเรียงแบบเป็นระเบียบสวยงามเดิมๆจากโรงงานแบบนี้กันเลยค่ะพี่ขาดูง่ายๆนะคะ ตัวรถเคาะสีฟังเสียงก๊อกก๊อกก๊อกป๊อกป๊อกป๊อกอันนี้เดิมๆเลยนะคะ ตัวเม็ดอาร์คนะคะ ตรงนี้กระบะนะคะ ก็สวยเดิมโรงงาน ตัวนี้มีสติกเกอร์นะคะ4x4 รุ่นนี้ก็จะมี diff lock เรียบร้อยให้แล้วด้วย ถัดมาที่ด้านหลังนะคะคันนี้ก็จะนี่เลยปรุงแต่งกันชนท้ายแต่งออฟโรดมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ใหม่แข็งแรงทนทานนะคะ จัดจ้านในย่านนี้แต่งมาให้ครบชุดเลย รุ่นนี้ก็จะมีไฟเลี้ยวรุ่นนี้ก็จะมีไฟเบรกเดือนที่ 3 มาให้แล้วด้วยนะคะ แล้วก็ภายในแม็กไลเนอร์ก็คือใช้งานได้แบบปกตินะคะ เดี๋ยวมาดูรอบๆคันกันนี้สวยงามมากๆนะคะ เดี๋ยวมาดูเม็ดอาร์คอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ดูข้างเดียวไม่ได้ต้องจัดให้สองข้างนะคะ นี่เลย สวยเดิมเรียงรายกันแบบทุกจุดเลย เรียกได้ว่าสวยๆหล่อๆนะคะ ความคงเดิมเขามีมาให้นะคะ ใส่แบบให้เรียบร้อยแบบนี้นะคะ ข้างในนะคะ รุ่นนี้บอกเลยว่าคุมโทนด้วยโทนสีดำภายในกว้างขวางนะคะคันนี้ ได้ระบบหน้าจอระบบทัชสกรีน รุ่นนี้ก็จะมีเกียร์ 4 wheel อยู่ตรงนี้นะคะ ปรับได้เลยตามความต้องการ แล้วก็เกียร์ manual 6 speed คันนี้เดี๋ยวมาดูเลขไมล์กันนิดนึงนะคะ ใครอยากได้ปีใหม่ๆ ไมล์น้อยๆ คันนี้ เลขไมล์อยู่เพียง 40,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะคะ เป็นภายในระบบไฟฟ้ามาพร้อมกุญแจรีโมทนะคะ แม่ไม้แม่แรงมีมาให้ครบ เดี๋ยวมาชมห้องเครื่องกันก่อนเลยนะคะ คันนี้ได้เครื่องยนต์ดีเซล เครื่อง 2008 แรงดีไม่มีตกนะคะ ชาวสวนเอาไปวิ่งนะคะ นี่ขึ้นสวนนะคะ พร้อมลุยมากๆเลยนะคะ ห้องเครื่องเดิมโรงงานเครื่องยนต์ดีเซล คานหน้าเดิมฝากระโปรงเดิม สภาพสวยๆ แผ่นเพจมอกสามารถตรวจเช็คได้เลย ใครที่สนใจคันนี้น้องปั๊บบอกก่อนเลยว่าเพิ่งเข้ามาแบบสดๆ ร้อนๆ เอาใจชาวสวนยิ่งช่วงนี้นะ ฝนตกนะคะ อยากจะเอารถไปเข้าสวนแป๊บแนะนำเป็นคันนี้ เดี๋ยวน้องแป๊บมาย้ำสเปคกันอีกครั้ง ใครที่สนใจคันนี้ Toyota Hilux Revo เครื่อง 2.8 ตัว 4 wheel หัวเดี่ยว 4 wheel ปี 2020 คันนี้น้องแป๊บขายอยู่ในราคา 569,000 บาทเท่านั้นนะคะ ประวัติดีฟรีดาวน์ไม่ต้องค้ำเลยนะคะ ลูกค้ามีประวัติเครดิตดีจัดคันนี้ไปได้เลย พร้อมเข้าสวนพร้อมลุยได้ทุกที่ หากสนใจนะคะ ก็สามารถจองกับน้องแป๊บได้เลยนะคะ เพียง 999 บาทเท่านั้น ออกรถเดือนนี้รับไปเลยนะคะ ส่วนลด 5,000 บาท ส่งฟรีทั่วไทยจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้าน สนใจก็สามารถโทรหาน้องแป๊บได้เลยที่เบอร์ 095-030-455 หรือโทรหาน้องแป๊บโดยตรงได้เลยที่เบอร์ 0611786999 สนใจแล้วรีบโทรหาน้องแป๊บมาได้เลยนะคะ บ๊ายบาย